ข่าวว่าไปเสนอเคสใหญ่มาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเบี้ยล้านหนึ่งด้วย
ใช
อธิบายให้ฟังหน่อยอยากรู้เป็นยังไงครับคุณปุ๊ก
่ ว่ามีแบบหนึ่งที่ดูผลตอบแทนแล้ว
ครับ
มันค่อนข้างดีถ้าเกิดว่าเรา
เออดียังไง
ดูอย่างละเอียดก็คือจะเป็นแบบ Money Fit Wealthy 15/5อ่ะ
Money Fit Wealthy 15/5โอเค
ใช่ใช่ก็คือเอาเบี้ยล้านหนึ่งเลยค่ะ
ตกปีละล้าน
มาเปรียบเทียบอ่ะปีละล้านคราวนี้เรามาดูผลตอบแทนเนาะใช่ก็
ผลตอบแทนคือจากเงินคืนก่อนอย่างเดียวเลยที่การันตีถูกไหมครับ
ใช่
ได้เท่าไหร่นะ
0.78%
0.78% นี่คือ IRR ใช่ไหมครับไม่ใช่อัตราดอกเบี้ยนะ
ใช่ ใช่ 0.78% เสร็จปุ๊บเราก็เลยเอาผลตอบแทนที่บริษัทเอาไปลงทุน
โอเคครับ อ่า อ่า
เนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์พาโปรดัก
ก็คือเงินปันผลนั่นเอง
ใช่พอเสร็จปุ๊บเอามาเทียบตารางให้ลูกค้าดูค่ะ
ครับ ครับ
สรุปแล้วอ่ะมันได้ IRR ประมาณ2%
2% 2% ก็2กว่าๆนะ
อ่ะ โอเค
ครับผมแล้วไงต่อครับ
เสร็จปุ๊บก็เลยไปนำเสนอลูกค้าโดยที่ ให้ลูกค้านำเงินส่วนล่างๆอะค่ะมาลงทุน
ครับส่วนที่อยู่ที่นอนเอาไว้แหละไม่ค่อยได้ใช้อ่ะถูกไหมครับครับ
ล่างๆที่นอนเอาไว้ใช่ใช่เอามาลงทุนให้เกิดต่อยอดให้เกิดรายได้ให้เงินต่อเงินลูกค้าก็เลยตัดสินใจลงทุน
อ่าครับ ครับ อ๋อแสดงว่าเราต้องรู้เราต้อง fact มาก่อนว่าลูกค้าเนี่ยมีเงินที่นอนเอาไว้นะแล้วตอนนั้นเรา
ใช่
fact ยังไงครับถึงรู้ว่ามีที่เงินนอนเอาไว้ครับ
อ๋อเราก็จากการพูดคุยจากการบริการเรื่อยๆเข้าไปหาเรื่อยๆ
ครับ
ผ่านไปเกือบทุกวันเลยค่ะ
ผ่านได้เกือบทุกวันอยู่หน้าบ้านเหรอ
ก็ เปล่าค่ะ
หรืออยู่ตรงเซเว่นหน้าบ้าน
<laughs> บ้านอยู่ไกลกันมากค่ะบ้านลูกค้าอยู่
ครับผม
อะไรนะ
ไอ้นี่ผ่านทุกวันจริงไหมเนี่ย
ไปทุกวันเพราะว่า
นี่ผ่านทุกวันจริงไหมเนี่ย
<laughs> ซื้อผลไม้ไปฝาก
เขาเขินเขาเขินอ่าโอเค
ซื้อผลไม้ไปฝากอ่ะซื้อขนมไปฝากซื้อของอร่อยไปฝากให้เขาชิมเพราะเขาชอบทานของอร่อย
นะครับผม อ่า โอเค ชิมเรากลับบ้านมาไม่ใช่ <laughs> ต่อต่อ
<laughs> ไม่ใช่ พอเสร็จปุ๊บ ไปฝากด้วยความที่แบบเอ้ยเออมาประจำเลยวันหลังไม่ต้องมาหรอกพอเราไปเขาก็ชวนเรากินข้าว
อ่า อ่า
เนื่องจากว่าเราซื้อของไปฝากเขาเนาะ
อ่า
ชวนเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็กินเขามีอะไรกินเราก็กินกับเขาไปค่ะ
อ่าอ่ามีหน้าล่ะ
เออ ถึงได้อ้วนกันนี้
โอ้มี ไม่ได้พูดเองเออเองเสร็จเลยนะอ่ะต่อ
พอเสร็จปุ๊บลูกค้าก็ว่าเออเป็นไงบ้างล่ะธุรกิจประกันเอาเข้าเรื่องเลย
อ่า อ่าเขาจริงพัฒนาให้แล้ว
เพราะ <laughs> เราก็ลุกทันทีแล้วคุยคุยคุย
อ่า
เสร็จปุ๊บเออเดี๋ยวหนูเอาแบบให้ดู
อ่า
เมื่อเราเปิด แบบให้เขาดูในครั้งแรกเสร็จปุ๊บครั้งต่อไปเราเข้าไปพี่คะมีโปรโมชั่นมีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแบบเดิมเลยค่ะพี่ร้านที่สองก็จะมาค่ะ
อ่า ครับผม ครับ ครับ
พอร้านที่สองมาเสร็จปุ๊บร้านที่สามก็มา
อ๋อนี่ร้านสองได้สามเลยเหรออ๋อนี่คิดว่ายังร้านแรกอยู่นะเนี่ย
ใช่ เป็นร้านที่สามเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบ
อ่าฮะ
มีความแบบพี่คะ คือเราก็ อยากให้เขาชมเราเนาะบอกว่า
อ่าฮะ
เออพี่ทำไมถึงตัดสินใจซื้อแต่หนูคนเดียวเพราะว่าเขาไม่ไปซื้อบริษัทอื่นแล้วหลังจากเราแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เช้าถึงเย็นถึงเนาะเหมือนแบบ
ก็เงินนอนก้นมันหมดแล้วอ่ะ <laughs> แซวเล่นนะครับผม
เขาก็บอกว่าเออหนูบริการดีด้วยใจไม่ว่าจะเดือดร้อนอะไรเราเรียกได้ตลอดเลยเหมือนเซเว่นเลยค่ะ 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ ครับผม อ่าฮะ
เขาก็เลยเหมือนชื่นชมเราเราก็เลยให้คำสัญญาว่าเออเราจะดูแล
ครับ
ครอบครัวเขาและเขาและเงินของเขาเป็นอย่างดี
โอ้โหจบส่วยแล้วเนี่ย
ใช
คลิปนี้ขอไปที่นี้นะครับ ขอให้ดูคลิปนี้นะครับ เก็บเงินสำเร็จแล้วก็ช่วยลูกค้าเก็บเงินสำเร็จนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ